พบกับซีดานขนาดกลางตัวท็อปสุด สวยงามและคุ้มค่ามากแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้นะคะมดก็อยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สาขาตระการพืชผลนะคะ อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับรถเก๋งซีดานขนาดกลางนะคะ ตัวท็อปสุดที่อยู่ด้านหลังมดนี่เองนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าสวยงามและคุ้มค่ามากแค่ไหนนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ กับ TOYOTA ALTIS นะคะ 1.6G นะคะโมเดลปี 2014 คันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปสุดๆเลยนะคะ ของรุ่นนี้นะคะ ตัวเป็นเครื่อง 1.6 นะคะ 122 แรงม้านะคะสำหรับเจ้า Altis คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจนะคะ ทั้งคันแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกันในส่วนของภายในของตัวรถนะคะ ตอนนี้เราดู ภายนอกกันไปก่อนนะคะ ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะน้องบริส ถูกต้องไหมล้อแม็กขอบ 16 นะคะสำหรับ TOYOTA ALTIS 1.6 นะคะ G โมเดลปี 2014 คันนี้นะคะ ดูมาเรื่อยๆเลย แล้วเดี๋ยวเรามาชมภายในกัน บอกได้เลยนะคะว่าภายใน ในรถซีดานขนาดกลางสำหรับ TOYOTA ALTIS เนี่ยเขาตกแต่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะภายในเขาดูความ มีความหรูหราอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Altis เองหรือตัว Camry เองนะคะ ใช่ เดี๋ยวเราซูมเข้ามาภายในนะคะ ให้ดูการตกแต่งภายในของรถคันนี้นะคะ เบาะหนังนะคะ ทั้งคันนะคะ เบาะหนังแท้นะคะ สีเบจนะคะ ตัวนี้แล้วก็พวงมาลัยนะคะแอร์แบ็กคู่มาให้เลยนะคะ ส่วนที่มดบอกนะคะ ส่วนภายในเนาะเดี๋ยวเรามาชมนิดนึง นี่นะเขาจะบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือน น้องบีซูมเข้ามา มันไม่ใช่ลายไม้แบบกึ่งลายไม้เหมือนกับแคมรี่นะ มันจะเป็นเหมือนตัวเล่นกราฟิกอะไรสักอย่าง แต่ให้เรามองดูเผินๆ มันก็จะเหมือนกับลายไม้อะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมันจะเป็นสีน้ำตาลนะ สังเกตนะคะ เพิ่มความหรูหรา ให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น แอร์นะคะ และก็ตัวนี้ เครื่องเสียงเนี่ยเป็นเครื่องเสียงที่มาจากโรงงานเลยทีเดียวนะคะ ส่วนตรงเกียร์นะก็ใส่เป็น piano black นะคะ เพิ่มความหรูหราแล้วก็เพิ่มกรอบโครเมียมให้นะคะ ตัวนี้นะคะแล้วพร้อมที่วางแก้วนะคะ ทุกอย่างที่เสียบปลั๊กไมค์12 โวลต์อะไรมีให้ครบหมดเลยเดี๋ยวน้องบิ๊เรามาชมไมค์กันนิดนึงสำหรับรถ 6 ปีนะสำหรับ TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะ เป็นโมเดลปี 2014 รถ 6 ปีไมค์อยู่ที่ 17,668 กิโล เฉลี่ยแล้วตกต่อปีไม่ถึง 20,000 นะ ถือว่าใช้งานน้อยนะคะสำหรับรถยนต์ขนาดกลางเครื่อง 1,600 ซีซีนะคะ คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าถือว่าคุ้มค่าสุดๆ แล้วการดีไซน์นะ ของเขาโตโยต้าบอกได้เลยว่าการออกแบบสไตล์ของรถของความเป็นผู้นำรถของนักบริหารพวกนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเขาทำดีไซน์ของเขามาได้ดีเลยพอสมควรนะคะสำหรับ TOYOTA ALTIS นะคะ 1.6G นะคะ โมเดลปี 2014 คันนี้ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตัวนี้ด้านหลังก็กว้างขวางนะ นั่งเข่าไม่ชนนะคะ ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่า ภายในก็ออกแบบมานะหรูหราพอสมควรแหละในรถขนาดกลางขนาดซีดานของเขานะคะ Altis ก็เป็นที่ได้รับความนิยมอยู่ระดับหนึ่งเลยของ Toyota นะคะที่ทำแบรนด์นี้ออกมาแม้กระทั่งปัจจุบันนี้เองนะก็ยังมีอยู่เช่นกันนะคะสำหรับ Altis นะคะตัวนี้มีเครื่องยนต์หลังๆมา รู้สึก 1.6G ก็จะมีอยู่นะคะตอนนี้ในโมเดลปัจจุบันแล้วก็จะมี 1.8 สำหรับข้างหลังนะคะของ TOYOTA ALTIS นะคะตัวนี้นะคะจะเป็น ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะด้านหลังที่เก็บสัมภาระสิใช่ก็กว้างขวางพอสมควรนะคะสำหรับ TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะและก็นี่นะดูด้านท้ายนะคะก็คือ ตัวโลโก้นะคะ Corolla นะ Altis นะคะ 1.6G นะคะทุกอย่างอยู่ครบนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ไปทราบราคากันค่ะก่อนที่เราจะไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะข้อมูลของเจ้าของเดิมของรถคันนี้ก่อนนะคะว่า เป็นยังไงมาจากไหนอะไรยังไงนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้เองนะคะทุกอย่างนะคะยังอยู่ครบเหมือนเดิมเลยเพราะอะไรนะคะเพราะว่าหนึ่งถามว่าอย่างที่มดเคยแจ้งไปก็คือเจ้าของเดิมต้องดูแลดีเป็นอย่างหนึ่งนะและอีกอย่างหนึ่งนะคะรถคันนี้เองเป็นรถประจำตำแหน่งของบริษัทนะคะเป็นรถของประจำตำแหน่งของบริษัทเพราะฉะนั้นการใช้งานนะคะบอกได้เลยว่า เข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะคะเพราะว่าถ้าเป็นรถหน่วยงานหรือรถบริษัทเนี่ยบอกได้เลยว่าเขาจะเข้าเช็คระยะตามศูนย์อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าตามอย่างที่แจ้งไปบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ TOYOTA ALTIS นะคะ 1.6G นะคะโมเดลปี 2014 คันนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะสักนิดนึงนะคะแล้วก็ชมห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะสำหรับ TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ122 แรงม้านะคะสำหรับเจ้า TOYOTA ALTIS คันนี้ นี่คือเสียงเครื่องยนต์นะถามว่า เงียบพอสมควรเพราะมันเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะเนาะมันไม่ใช่เครื่องยนต์ดีเซลนะคะเพราะฉะนั้นการเดินการอะไรแต่ว่าพูดถึงฟังเสียงเครื่องนะการเดินของเครื่องนะไม่มีสะดุดเลยนะน้องบิ๊กพอเหมาะแล้วที่เขาดูแลเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็เข้าศูนย์บริการ ทุกระยะอยู่แล้วนะคะสำหรับรถประจำตำแหน่งนะคะรถของบริษัทเป็นรถใช้งานประจำตำแหน่งนะคะเพราะฉะนั้นการดูแลรักษานะบอกได้เลยว่าเข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาเดี๋ยวเรามาทราบราคากันทีนี้สำหรับ TOYOTA ALTIS นะคะ 1.6 นะคะโมเดลปี 2014 1.6G นะคะเป็นตัวท็อปสุดเลยของรุ่นก็ว่าได้นะคะสำหรับ TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 429,000 บาทบอกได้เลยว่ายอดจัดทุ่มๆไปเลยนะคะสำหรับ TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะผ่อนนะคะก็อยู่ประมาณ ถ้าเราฟรีดาวนะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 เท่านั้นเองนะคะหรือเราจะเลือกรับดอกเบี้ย 0% 6 เดือนก็มีให้เช่นกันหรือเลือกรับดอกเบี้ย 2.79 นะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตที่ดีนะคะ เข้ามาคุยกับเราได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคำถามก็คือมีคำตอบให้นะคะไขข้อสงสัยในการเช่าซื้อติดตรงนั้นตรงนี้อาชีพนั้นอาชีพนี้สามารถซื้อได้ไหมสามารถโทรสอบถามหมดได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหมอขอฝากเจ้า TOYOTA ALTIS นะคะ 1.6G โมเดลปี 2014 เป็นตัวท็อปสุดเลยสำหรับคันนี้นะคะกับไมล์ที่วิ่งไม่ เกิน 20,000 กิโลต่อปีนะคะสำหรับคันนี้นะคะรถ 6 ปีนะคะฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะคะจบคลิปสามารถยกหูโทรหาหมดได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ